การันตีชีวิตพิชิตดวงชะตากับผมอาจารย์ผู้คชสารครับดวงของคุณประจำวันที่ สิบสาม เดือนพฤษภาคมครับคนที่เกิดวันอาทิตย์ครับถือว่าวันนี้นะฮะต้องรักษาเรื่องของคำพูดไว้ให้ดีๆนะครับบางสิ่งบางอย่างพูดจาอะไรออกไปอาจจะเป็นสิ่งที่มามัดตัวเราในภายภาคหน้าได้ต้องระวังไว้ครับคนที่เกิดวันจันทร์นะฮะวันนี้ครับถือว่าเป็นวันที่สบายๆนะครับมีมุมของการกินการอยู่ที่อุดมสมบูรณ์ครับใครที่กลัวอ้วนมีสิทธิ์ที่จะอ้วนได้นะครับต้องระวังไว้นิดหนึ่งครับคนที่เกิดวันอังคารครับวันนี้ครับมีเกณฑ์นะฮะเสียเงินเสียทองครับไปกับบริวารครับบริวารตรงจุดนี้แปลว่าลูกหลานอยู่ที่บ้านหรือว่าบริวารที่อยู่ที่ทำงานก็ได้อาจจะเป็นสิ่งที่อาจจะต้องหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับผมตามนี้ครับคนที่เกิดวันพุธนะฮะถือว่าเป็นวันที่ใช้เงินนะฮะค่อนข้างที่จะมือเติบพอสมควรครับเพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องดูแลนิดนึงในเรื่องเกี่ยวข้องกับเดบิตเครดิตนะครับในรอบวันนี้ไม่งั้นคุณมีโอกาสใช้จ่ายเกินตัวนะครับคนที่เกิดนะฮะวันนะฮะพฤหัสบดีนะครับเป็นวันที่ต้องระวังไว้นะฮะเรื่องของการโดนหลอกลวงครับโดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์ได้หรือโดนคนใกล้ชิดหลอกหรือเจอเจอเรื่องเกี่ยวกับคำโกหกหลอกลวงได้ต้องระวังไว้นะครับคนที่เกิดวันศุกร์นะครับวันนี้ครับใครที่รอคอยข่าวข่าวเรื่องเกี่ยวกับเงินทองในช่วงก่อนหน้าจะได้รับการตอบนะปฏิสัมพันธ์ที่ดีในเรื่องเกี่ยวข้องกับรายรับที่ดีกลับคืนมาในรอบวันนี้ครับคนที่เกิดวันเสาร์นะฮะวันนี้ครับเป็นวันที่โดดเด่นนะครับในทุกๆเรื่องราวติดต่อเจจาพาทีนะฮะในทุกเรื่องราวเรื่องของความรักเรื่องของการงานการเงินมีเกณฑ์ที่จะประสบผลสำเร็จครับ